น้ำร้อนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผงโกโก้ประมาณ 2 ช้อนชานะคะ อันนี้เราใช้เฮอร์ชี่นะ ไม่หวานนะคะ คนให้ละลายนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลอีลิทนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะ ชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่วิปครีมนะคะ แล้วก็คน เตรียมน้ำแข็งใส่แก้วนะคะ แล้วก็เทโกโก้ลงไปเลย แล้วก็ เราชอบวิปครีมเราก็เลยจะเพิ่มวิปครีมลงไปอีก อันนี้ทุกอย่างไม่มีสูตรตายตัวนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ